สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ ในเช้าวันเสาร์วันสดใสของ วันนี้เราจะพาคุณปู่ออกไปเที่ยวอ่านี่นะคะ สภาพของคุณปู่ที่เราจะพาคุณปู่ออกไปยืดเส้นยืดสายนะคะ วันนี้เนาะ เอาเป็นว่า อ่าก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้ คุณเจ้าคุณปู่ด้วยนะเจ้าค่ะ อ่า อ่ะ ไป อันนี้ก็มินิน้อย ล้อยาง รถบด อ่า เออ อ่ะเรามาคอยดูด้านหลัง ให้เจ้าคุณปู่นะ โอ้โหเบียด เบียดผ่านน้อยมาเลยจ้ะ อ้าว เพราะว่าด้านหน้ายังติดกับเสาอยู่นะคะ มาแล้วมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ แคบมากค่ะทุกคนค่ะ เอาบิดแล้วเอาบิดแล้ว เอา ไปได้นี่ จากแคบๆนะคะทุกคนค่ะ โอ้โห อ๋อนี่ค่ะ คุณปู่ วันนี้ ฤกษ์งามยามดีพาคุณปู่ออกไป ชมนกชมไม้หน่อยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า น้องแมวยักษ์วันนี้ให้น้องแมวยักษ์พักผ่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่ช่างแจ็คจะทำการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เปลี่ยน เปลี่ยนของเหลว เปลี่ยน สาย อะไรสักอย่างนี่แหละอะอ่าเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้นะไอ้ที่เยิ้มๆอ่ะทุกคนค่ะนะน้องแมวยักษ์วันนี้ก็นอนอยู่บ้านนะจ๊ะวันนี้ให้พักผ่อนเดี๋ยวพี่ช่างแจ็คจะ หัวหน้า อึ๊บ พี่แจ็คจะเป็นคน ต้องกระตุกค่ะต้องกระตุกนิดนึงตอนเช้าก่อนเราจะออกไปทำงาน มาเรามาดู ติดแล้ว ฟันคุณปู่ ยังไม่สึกเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าคุณปู่ก็จะ ส่วนมากจะได้อยู่ อยู่เฝ้า คุณปู่ไม่ค่อยได้ออก ฟันเลยไม่ค่อยสึกนะคะ ส่วนเจ้าแมวยักษ์ฟันปีศาจ ใช้งานจน สะสองลูกค่ะยังไม่เสร็จเลยฟันหมดแล้ว อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะพาเจ้าคุณปู่ไปลับฟันสักหน่อยเนาะ เนาะไปลับฟันของเจ้าคุณปู่สักหน่อยเพราะว่า นานแล้ว พี่แจ็คก็ทำการซ่อมบำรุงอะไรเสร็จสับเรียบร้อยทุกอย่างเป๊ะเรียบร้อยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ เจ้าเยิ้มเจ้าอะไรก็น่าจะหมดไป อ่านี่นะคะประมาณนี้ เจ้าคุณปู่นี้ เฮียบอกขายนะคะคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ถ้าท่านใดสนใจเนาะอยากดูอยากชมก็ใต้คอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าจะขอเบอร์โทรก็ใต้คอมเมนต์มาได้ค่ะเดี๋ยวเจ๊พึ่งจะไปตอบนะคะทุกคนค่ะเจ้าคุณปู่นี้ โอ้โอ้โอ้อะ อันนี้พี่แจ็คขับนะคะหัวหน้ายืนยืนอยู่นี่ อ้าว อึ๊บ ถ้าท่านไหนอยากชมสมรรถนะของเจ้าคุณปู่เพิ่มก็ มาชมได้นะคะทุกคนค่ะเนาะถ้าท่านใดที่กำลังมองหารถแบ็คโฮ ไว้ใช้งานเนาะในราคาประมาณนี้ ก็ลองเข้ามาคุยกับเฮียได้นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักเนาะอ่าฝาก ฝากแชร์ด้วยนะคะฝาก ฝากแชร์ด้วยนะคะฝากอ่า เอฟ ซี ท่านใดที่เผื่อว่า ใครที่กำลังมองหาเนาะอ่า ก็ ก็บอกมาได้ค่ะ เจ้าคุณปู่อยู่ที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า อยู่ที่ร้านเรืองแสงเคหกิจเนาะถ้าท่านใดอยากมาชมก็บอกได้นะคะ เอฟ ซี จ๋าอ่ะโอเคอ่ะพี่แจ็คขึ้นแล้วนี่อันนี้เจ๊พึ่งก็จะให้ดูสมรรถนะของ อ่าเจ้าคุณปู่คร่าวๆก่อนเนาะ
โอ้ต้นข้าวเขา
อ่าเอออันนี้
แม่ได้เห็นหัวเป๊ะเนี่ยเหรอ
แหม
มึงเอ้ย หักต้นหมกม่วงเขาเบิดละ
ตุ๊บ อ้าวขึ้นไปขึ้นไปแล้วอ้าว
เอาเอามือถือทิ้งเลย
อย่าไป
เตะทิ้งเลยอ่ะ
หัวหน้ายืนด้านล่าง
เอาวาง
<laughs> สั่งพี่ช่างนะคะทุกคนค่ะ อ่า อ่า อ้าวอ้าว โอ้ยพี่ช่างแจ็ค เออเบาเบา อ้าว ไปแล้ว อึ๊บ อ่ะไปละ <laughs> มันไม่ใช่หัวลากนี่ลูกพี่เขา โอ้ย วันนี้ได้พี่ช่างเป็นคนขับ ขับขึ้นเทรลเลอร์ให้ อ่ะเดี๋ยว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  อ่า เกาะขาตั้งก่อน อึ๊บ อืม ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> อึ๊บอ่ะ อึ๊บ อ่ะเดี๋ยววันนี้เจ๊พึ่งจะถ่ายการทำงานของเจ้าคุณปู่ให้ชมนะคะ ถ้าท่านใดสนใจ อ่าที่จะมาชมก็ เชิญได้นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋าฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊พึ่งด้วยนะคะเนาะถ้าท่านใดสนใจเจ้าคุณปู่ในราคา สี่แสนห้าหมื่น ก็ทักมาถามได้นะคะอ่าโอเค วันนี้เราก็ชมการอ่าเดินขึ้นเดินลงของอ่าคนขับโดยพี่ช่างแจ็คนะคะ ทุกคนคะไม่ใช่หัวหน้าจร๊ยนะอ่าไว้ไว้เราไปดูการทำงานของเจ้าคุณปู่กับกับคนขับหัวหน้าจร๊ยเนาะคอยดูว่าจะประมาณไหนเออคนขับก็แรง รถก็คงจะต้องแรงใช่ไหมคะอ่ะโอเคค่ะ เจ๊พึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ยัง ได้ยัง เรียบร้อย อ่ะแสดงว่าผ่านแล้ว โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ